สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ครับ พี่น้องอสมฟังชัดๆครับ มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามบ่อย เกี่ยวกับอสมมีหลายตำแหน่ง หรือพูดง่ายๆว่าสวมหมวกหลายใบ หรือสวมหมวก2ใบอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องอสมสวมหมวก2ใบได้ไหม หลังกฎหมาย พระราชบัญญัติอสมประกาศใช้ สำหรับเรื่องกฎหมายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกกฎหมายนะครับ แต่ว่าตามข่าวเขาก็บอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินได้ลงนามในหนังสือส่งร่างกฎหมายเพื่อไปสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาส่งเนี่ยไม่ได้ส่งไปสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ต้องส่งไปยังคณะรัฐมนตรี โดยเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 มีรายงานข่าวว่านายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามในหนังสือส่งร่างกฎหมายพรบอสมที่ผ่านการตรวจพิจารณาจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้ว และ ผ่านการแสดงความเห็น ทางเว็บไซต์จากเจ้าหน้าที่รัฐจากประชาชนจากอสมแล้ว นี่แหละเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขส่งร่างนี้ไป สำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะส่งไป สภาผู้แทนราษฎรจะต้องมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ออกกฎหมายยังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ จะออกกฎหมายก็ต่อเมื่อร่างนี้ส่งไปถึงสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรจะได้บรรจุ เข้าเป็นระเบียบวาระในการประชุมพิจารณากฎหมายต่อไป พิจารณาออกกฎหมายต่อไปตามขั้นตอนนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงถ้าหากว่า เอาถึงที่สุดเลย สมมติว่ากฎหมายนี้ออกเป็นกฎหมายเสร็จและประกาศใช้แล้ว อสมสวมหมวกสองใบได้หรือเปล่า เช่นเป็นอสมด้วยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยประมาณนี้เป็นกำนันด้วย หรือเป็นอสม ด้วยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันด้วยประมาณนี้ครับ หรืออสมบางท่าน เป็นอสมด้วยเป็นนายกอบตด้วยประมาณนี้เป็นอสมด้วยเป็นสจด้วยประมาณนี้ เป็นอสมด้วยเป็นสทเป็นสมาชิกอบตด้วยอะไรประมาณนี้เป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วย ได้รับเงินเดือน ฝั่งนั้นด้วย นะได้รับค่าป่วยการอสมด้วย อ้าวก็เรียกว่ามีหลายตำแหน่งหรือว่า สวมหมวก2ใบก็แล้วกันหรือว่าสวมหมวกหลายใบทำนองนี้อสมจะยังเป็นอสมไหมหลังประกาศใช้กฎหมายนะครับ ประเด็นนี้หลายท่าน ก็ถามมานะครับวันนี้ฟังชัดๆครับ ฟังชัดๆ สำหรับกฎหมายนะครับถ้าออกกฎหมายสำเร็จและประกาศใช้ เขาจะมีข้อห้าม อยู่ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นอสมครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นอสมนี่ ถ้าจะมาสมัครเป็นอสมนี่ จะต้องไม่เป็น คนที่ได้รับเงินเดือน จากหน่วยงานภาครัฐเป็นการประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองก็ไม่ได้ เพราะนั้นจะเป็นสมาชิกอบต.สมาชิกสท.เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็แล้วแต่เป็นไม่ได้นะครับ คนที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งเหล่านั้น จึงมีสิทธิ์มาสมัครเป็นอสมใหม่และมีสิทธิ์มีคุณสมบัติ ได้รับการคัดเลือกเป็นอสมใหม่ ส่วนคนที่มีตำแหน่งเหล่านั้นอยู่แล้ว มาสมัครเป็นอสมไม่ได้เพราะมีลักษณะต้องห้ามนะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นสวมหมวกหลายใบเนี่ยเขาใช้กับอสมใหม่ที่จะมาสมัครคนที่จะมาสมัครเป็นอสมจะต้องไม่มีตำแหน่ง ทางการเมืองท้องถิ่นจะต้องไม่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรทำนองนี้หรือได้รับเงินเดือนหน่วยอันจากหน่วยงานราชการเป็นการประจำ เป็นข้าราชการอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ เพราะนั้นกลุ่มที่คนที่จะมาสมัครเป็นอสมใหม่นั้นจะต้องเป็นประชาชนคนธรรมดาเท่านั้น ที่ไม่ได้รับเงินเป็นการประจำจากหน่วยงานภาครัฐ อยู่แล้วนะครับ อันนี้หมายถึงเงินเดือนค่าจ้างนะครับ ก็ มีสิทธิ์มาสมัครเป็นอสมใหม่ ได้นะครับ อันนี้ถ้ากฎหมายออกแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้คนเก่าอสมเก่าอสมคนเก่าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วทำนองนี้หรือบางคนเป็นกำนันอยู่แล้วบางคนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วทำนองนี้ หรือบางคนเป็นสทบางคนเป็นสมาชิกอบตอยู่แล้วทำนองนี้บางคนเป็นสจ บางคนเป็นกรรมการพรรคการเมืองทำนองนี้ อะไรก็แล้วแต่นี่ คือเป็นอสมด้วยและมีตำแหน่งเหล่านั้นอยู่ด้วยแล้ว อยู่ก่อนวันกฎหมายประกาศใช้ ก็เรียกว่าอสมเก่านั่นแหละ หลังจากกฎหมายประกาศใช้แล้วก็ยังเป็นอสมได้ต่อไปเพราะว่าเขาจะมีบทเฉพาะกาลว่า เมื่อออกกฎหมายเสร็จจะมีบทเฉพาะกาลว่า ประเด็นต้องห้ามเป็นอสมนั้นไม่ใช้กับอสมเก่านะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังอสมเก่ายังสวมหมวก2ใบได้ และเป็นอสมได้นะครับ ส่วนคนที่จะไปเป็นอสมใหม่ต้องเป็นประชาชนคนธรรมดา จึงมาสมัครได้เป็นตำแหน่งอื่นไม่ได้ มาสมัครไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเรื่องของ เกี่ยวกับหลังออกกฎหมายพรบอสมแล้ว สวมหมวก2ใบได้หรือไม่ก็ตอบได้ประมาณนี้นะครับ ข้อที่น่าสังเกตอสมเก่านะครับ ถ้าเป็นมีตำแหน่งอื่นด้วย ก็เป็นอสมไปได้ ถามว่าเป็นอสมไปได้ถึงเมื่อไหร่ เป็นอสมไปได้จนถึง ตำแหน่งอีกหมวกอีกใบนะหมดวาระนะครับ ถ้าหมวกอีกใบหมดวาระก็จะเป็นอสมอย่างเดียว ทีนี้ถ้าไปสมัครใหม่ แล้วได้รับการเลือกอันนั้นจะพ้นสภาพเป็นอสมเพราะ จะ เป็นไปตามกฎหมายก็คือมีลักษณะต้องห้ามนะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือเรื่องอสมสวมหมวก2ใบได้ไหมหลังกฎหมายอสมประกาศใช้ก็มีคำตอบมาเล่ากันฟังเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ